วันนี้ดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทีนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับ แล้วก็ที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับโหที่เลือกไพ่หนึ่งนะครับเป็นมาครับโดยรวมก็มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงราดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องพูดจาดีและภาพลักษณ์ดีหน่อย และศีลห้าบริสุทธิ์นิดนึง แล้วก็รู้จักดีลคนเก่งในรีบของเป้าหมายของคุณได้เป็นและดวงจะได้ปังมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่สองมานะครับเปลี่ยนมาครับดวงก็มีอะไรที่ปังมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณ คิดดีทำดีพูดดีหน่อยครับและอย่าอารมณ์ร้อนพับพับพร้อมพับรักดีหน่อยและดวงได้ปังโคตรมากไปเลยจ้า มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับคนคนที่เลือกไพ่สามมานะครับเองนะครับโดยรวมก็มีอะไรที่ปังโคตรมากสุดๆของกันอยู่เหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณ มีความเป็นผู้นำนิดนึง และเก่งออนไลน์หน่อยและจิตใจเข้มแข็งนิดนึง และมีความเซตแบบคนสำเร็จควรหน่อยแล้วลอง ดวงจะปังโคตรมากโคตรมากเป็นสุดไปเลยนะครับเพราะว่ามีไพ่ที่ดีอันดับที่หนึ่งในสามตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะ ตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สามเออันไหนดีสุดนะครับ อาจารย์ขออนุญาตตีไปที่ชุดที่สามเด่นสุดนะครับเพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์มีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดรายการโปรดกดเปย์ของหาอาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับด้วยละครับผมอาจารย์จีรพัชน์หมอดูนี่ สวัสดีครับ